อ่ะ เดี๋ยวสาธิตวิธีการถอด เปลี่ยนกรองแอร์ ด้วยตัวเองนะครับ ขั้นแรก เราต้องปลด สองข้างนะครับมันจะมีสองข้างเห็นไหม แล้วก็ขยับ กดนิดนึง นะครับ ออกละ ที่จริงที่จริง ที่จริงเราก็ปลดตรงนี้ด้วยถ้าเกิดจะไม่หลุดก็ปลดตรงนี้ออกดึงที่เฉย ดึงมาตรงๆหลังจากนั้น จะมีสกรูอยู่สามตัวนะครับน็อต ไขควงถอดออก ไม่ยากครับไม่ยาก นี่พูดถึงเป็นทางการเลย เสร็จแล้วก็ค่อยดึงครับมีสลักอยู่ อ๋อ ของจอดมีตรงนี้
ดูแล้วง่ายมาก
ถ้าบางคัน บางคันอาจของจอจะมีสี่ตัว จะมีตัวนี้ด้วยครับแต่ของผมไม่มีของผมจะมีแค่สาม
อ่าของผมทำไมต่างจากคนอื่นเขา
นี่
<laughs>
นะครับ
โอเค
ตัวนี้จะเป็นคลิปล็อกนะครับก็ค่อยๆถอดมา อ่าเรียบร้อย นี่ครับตรงนี้จะเป็น ที่เก็บกรองแอร์นะครับเราแค่ ปลด กดล็อกสองข้างออกมานะครับ อ่า นี่จะเป็นกรองแอร์ โอ้
โอ้โห my god ครับพี่น้องครับ
ดำปีครับดำปี
สะอาดมาก
โอเค